สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับงาน DIY นะครับคลิปนี้จะขอนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับ ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้พิเศษอะไรครับแต่ว่าปลั๊กไฟวันนี้เนี่ยจะนำเสนอว่ามี อันนี้คือปลั๊กไฟนะครับอันนี้ลูกปลั๊กไฟครับ อันนี้ ฝา2ช่องครับจะเอาไปติดตั้งบน แผง PVC ขนาด 6x8 นิ้ว นะครับ มีสายไฟนะครับ VKF นะครับ 2x1.5 อันนี้ยาวประมาณ 3 เมตรครับ 3 เมตร นะครับทำไว้ใช้เองนะครับ ส่วนนี้คือปลั๊กตัวผู้นะครับยี่ห้อก็ ดูแข็งแรงดีครับ วีน่าครับ ส่วน ฝา2ช่องแล้วก็ลูกปลั๊กเนี่ย เป็นแบบ ไม่มีกราวนะครับไม่มีกราวนะแบบประหยัดนะครับ ตาช้างเหมือนกันนะครับ ที่พิเศษวันนี้เนี่ย มีปลั๊กไฟ ธรรมดาธรรมดาแต่ว่า ไม่ธรรมดาก็คือ จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถโชว์ ตัวเลขนะครับ แรงดันไฟฟ้านะครับที่ระบบ หรือปลั๊กที่เราไปเสียบเนี่ยนะครับ โชว์แรงดันไฟฟ้านะครับ นะ ก็แรงดันไฟฟ้าจะโชว์อยู่ที่ก็ประมาณ220 โวลต์หรือ เท่าไหร่ก็ต้องดูครับเพราะว่า จากระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ส่งมานะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถวัดกระแสได้ นะครับ แล้วก็สามารถวัด กำลังไฟฟ้าได้ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราจะ ใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับลองเสียบปลั๊กดูแล้วว่ามันจะโชว์การ กินกำลังไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีทิปเล็กๆให้ด้วยว่า ถ้าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านี้แล้วเราจะต้องเสียตังค์เท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นการ โชว์ว่าเรากำลังใช้ไฟ ไปกี่บาทประมาณนี้นะครับนะก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับ เริ่มเลยนะครับ ก็จะเอา ฝาหน้าออกก่อน อันนี้ก็ นะครับ วางแบบนะครับว่าเราจะเจาะ ฝา หน้าของปลั๊กนะครับ นะเพื่อที่จะให้ลูกปลั๊กนั้นทะลุลงไป ก็คือแบบนี้ นี้ ลูกปลั๊กจะอยู่อย่างนี้นะครับ ใส่ลูกปลั๊กไปอย่างนี้ครับ นี่เลย จริงๆช่างไฟฟ้าทั่วไปก็ทำได้นะครับ แต่ว่าก็มีความพิเศษนิดนึงก็คือว่าเรา ต้องการให้มันสามารถโชว์ อันนี้ปลั๊กตรงนี้จะจมลงไปข้างล่างจมไปในแผง PVC นะครับแผง PVC นะครับ เดี๋ยว ไป เจาะเลยนะครับเจาะด้วย ไฟเบอร์นะครับหรือลูกหนูนะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ แป้นไม้นะครับหนา10 มิลขนาด6x8 นิ้ว นะครับเป็นตัวรองด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะยึด นะครับ ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อย นะครับ อาจจะทะลุนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปตัดด้านนี้ออกตัด ปลายสกรูออก ยึดไปก่อนครับ ยึดทั้ง4ด้านเลยครับ โอเคเรียบร้อย มีแผ่นด้านหลังนะครับ เพื่อ ป้องกันสายไฟ หลุดออกมานะครับ ก็นี้ จากนั้นก็ นี่ครับรูสำหรับ สายไฟเข้า ก็พอดีพอดีนะครับ นี่นะครับ สายไฟเข้ามา แล้วเราก็ บอกครับ แป้นก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ จะอยู่อย่างนี้ ครับเดี๋ยวเรามา ต่อตัวนี้เลยนะครับตัว โชว์ แรงดันกระแสแล้วก็กำลังไฟฟ้านะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาราคา250 บาทนะครับ นะใน Lazada นะครับ ส่วนประกอบหรือวิธีการต่อของมันเนี่ยมี ตามนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะมีหมายเลข1 2 3 4เป็นจุดต่อนะครับ จุดต่อหรือ terminal 1 2เนี่ยเป็น CT นะครับหม้อแปลงกระแสนะครับเอาไว้สำหรับ สอดเข้าไปในสาย เส้นใดเส้นหนึ่งหรือสายลายนะครับสายลายเป็น CT หม้อแปลงกระแส นะครับ แล้วก็3เนี่ยเป็น neutral เอา neutral เข้านะครับ แล้วก็ลายนะครับ4นะครับ เพื่อที่จะเอามาโชว์วัดแรงดันนะครับ แล้วก็กระแส ได้แรงดันได้กระแสก็จะได้กำลังไฟฟ้าด้วยครับนะ เดี๋ยวเรามาต่อ ดูกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือเอา CT สอดเข้าไปในสาย ลายเลยนะครับสายลายเส้นนี้ สอดเข้าไปเลยเส้นเดียวนะครับ เส้นเดียวเท่านั้นนะเส้นเดียวนะครับ จากนั้นเราก็จะต่อ สายไลน์และนิวตันเข้าไปที่ ตัวมิเตอร์ตัวนี้ ครับ ต้องใช้ไขควงแบนเล็กนะครับเพราะว่า จุดต่อ เล็กนิดนึง เดี๋ยวต่อให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยว มันยังไม่เสร็จ มือบังหรือเปล่า ก็พยายามหามุมกล้องนะครับ ได้ประมาณนี้ ครับ อันนี้ line neutral นะครับแล้วก็ CT ต่อเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะ ทำให้ มีปลั๊กได้ยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้เราจะต่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวรอก่อน อันนี้คือปลั๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็มาต่อกัน เราจะเอา ไลน์และนิวตัน จำใส่กัน2ตัวนี้นะครับด้วยสายไฟ นี้ดัดมาแล้วเรียบร้อยเหลือแต่ปอก นะครับ ลูกปลั๊กนี้เป็นแบบ เสียบนะครับตาช้างรุ่นใหม่จะเป็นแบบเสียบ ไม่ได้ขันสกรูแล้วจะสบายหน่อยแต่ว่าต้องใช้สาย แข็งนะครับสาย THW หรือสาย VAF นะครับ ได้คู่ได้ เส้นหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับก็ต้องดัดฉากนิดนึง คนช่างไฟฟ้าที่เรียนมาก็จะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บเสียบเข้าไปครับ นี่ สายมันอ่อนนะครับ นี่ลายนี่นิวตันนะครับ แน่นแล้วนะครับ ก็ จากนั้นเราก็จะเอา ลายกับนิวตันนะครับ สีใส มาตรฐานเดิมเนี่ย สีขาวกับสีดำนะครับ สีมาตรฐานเดิมนะครับ ก็ สีขาวจะเป็นนิวตันนะครับ แน่นแล้วโอเค อันนี้สายลายครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะสอด ยาวนิดนึงครับ ดูด้านของฝาด้วยนะครับ ด้านอัพอยู่ข้างบนนี้ ด้านนี้นะครับ จากนั้นยึด ปลั๊กนะครับยึดปลั๊ก ผมใช้สว่านนะครับเพื่อความรวดเร็ว ระวังโดนสายไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลงโครง อันนี้เสร็จแล้วครับ ก็ปิดฝาด้านหน้า ปุ๊บเรียบร้อย ทีนี้ก็เราก็จะเอา สายลายครับ สายลายกับนิวตันก็จะมาเข้าตรงนี้อีกทีนึงครับ เห็นไหมครับ เข้าชุดเดียวกันเลยครับ อันนี้ใส่นิวตันก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น นิวตัน เส้นนี้ก็จะเป็นลายนะครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้คือลายนิวตัน ผมไม่รู้ว่าด้านไหนมันเป็นด้านบน ยังไม่ได้ต่อดู เดี๋ยวลอง ยึด นี่ครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว ยังลองไม่ได้ครับ ต้อง ต่อปลั๊กตัวผู้ก่อน ต่อปลั๊กตัวผู้นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วครับ ปลั๊กตัวผู้ อันนี้คือปลั๊ก นะครับ ปลั๊กทำเองนะครับ ปลั๊กไฟธรรมดานะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองแล้วนะครับลอง เสียบปลั๊กครับเสียบปลั๊กเดี๋ยวผมหันนี้ให้ดู นี่ก็ได้ เสียบปลั๊กนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ มีไฟโชว์ นี่เลย ปลั๊กของเรานะครับ ตอนนี้มี ถ้าพูดถึงก็คือมิเตอร์ดีๆนี่เองครับแต่ว่าเป็นดิจิตอลมิเตอร์ นะครับ บอก แรงดันนะครับตัวนี้บอกแรงดัน นะครับ อันนี้บอก วัตต์นะครับวัตต์กำลังใช้งานอันนี้กระแส อันนี้ power factor นะครับ นะ ความถี่ก็บอกนะครับ50 เฮิรตซ์นะครับ อันนี้คือ 2.25 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ เรามาดูกันว่าถ้าเรา ลองเสียบปลั๊กพ่วงตัวนี้แล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะลองเอา สว่านนะครับ สว่านตัวนี้ นะครับ ก็ กินกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 450 วัตต์นะครับ 450 วัตต์ จะลองเสียบ ปลั๊กไฟดูนะครับ ดูนะครับ สว่านตัวนี้นะครับก็ตามเนมเพจของสว่านเนี่ย450 วัตต์ แต่ว่าในเนี้ยมันบอก อ่านได้200 วัตต์ครับ200 วัตต์ กระแสก็ 0.88 0.86 นะครับ power factor 0.97 นะครับ นี่เลยครับ นี่ อันนี้คือสว่าน ทีนี้เดี๋ยวลองดูว่า กาต้มน้ำจะกินไฟเท่าไหร่นะครับ อันนี้ คือกาต้มน้ำนะครับ กาต้มน้ำ กำลังไฟฟ้าของมันนะครับก็คือ 1,500 วัตต์ 1,500 วัตต์ครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูว่ามัน 1,500 วัตต์จริงหรือเปล่า กาต้มน้ำนี้เสียบปลั๊ก เลยนะครับปึ๊บ เสียบปลั๊ก เสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์ครับ ตอนนี้ กาต้มน้ำเริ่มทำงานแล้วนะครับ ไฟเริ่มทำงาน นะครับ มีเสียงเดือดแล้วมีเสียงเดือด กินไฟนะครับ 1.5 กิโลวัตต์ กระแสไม่น้อยนะครับ 6.7 แอมป์ กินไฟเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้ power factor ดีหน่อยครับ 0.99 50 เฮิรตซ์นะครับ นะ ตัวนี้เป็นของเครื่องนะครับ2เป็นวัตต์รวม นะครับเป็นวัตต์รวมนะครับ มิเตอร์ตัวนี้ถูกใช้งานมาแล้วนะครับก็ประมาณ2หน่วย 2.28 หน่วยนะครับ นี่เป็น กิโลวัตต์มิเตอร์กิโลวัตต์ฮาวมิเตอร์ได้เลยนะครับนะ ดูนะครับอีกทีนะครับเนี่ย กาต้มน้ำครับ กาต้มน้ำตัวนี้ กาต้มน้ำตัวนี้นะครับ 1,500 วัตต์นะครับตอนนี้ต้มน้ำอยู่ กำลังเดือดเลยครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ 1,500 วัตต์นะครับ ทันเห็นไหมครับ เดี๋ยวใส่น้ำไปอีกทีหนึ่ง ครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับ เติมน้ำเข้าไปในกาต้มน้ำใหม่อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ครับอันนี้ปลั๊กของตัวนี้คือปลั๊กของกาต้มน้ำนะครับเปิดสวิตช์ครับ มิเตอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็คือกระแสนะครับ 1.49 กิโลวัตต์ ตาม nameplate คือ 1,500 วัตต์นะครับก็คือ 1.5 กิโลวัตต์นั่นเอง กินกระแส 6.66 แอมป์ที่แรงดัน 224 โวลต์ power factor 0.99 นะครับ 50 เฮิรตซ์ แล้วก็ตัวนี้คือกิโลวัตต์ชั่วโมงของมันครับก็เหมือนมิเตอร์ที่ติดอยู่ตามเสาไฟทั่วไปนะครับนะคุ้มจริงๆครับตัวนี้ซื้อมา 250 บาท ทำได้หมดเลยนะครับ ก็ อันนี้ตัดแล้วนะครับนะ ถ้าพูดถึงถ้าเราใช้ กาต้มน้ำนี้สัก1ชั่วโมงนะครับเปิดสัก1ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะ ใช้ไฟไป 1.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ถ้า ค่าหน่วยค่าไฟเนี่ยถ้าเปิดชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราก็จะเสียค่าไฟ หน่วยละ4บาทนะครับก็ตัวนี้มันก็ประมาณ 1.5 นะครับ4บาทก็ชั่วโมงนึงก็6บาทครับประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ก็คือ คลิปนะครับ คลิป ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟ ทำใช้เองครับทำใช้เองสำหรับ ชาวช่างไฟฟ้านะครับนะถ้าใครสนใจยังไงก็ อยากจะ ให้แนะนำยังไงก็ มีเบอร์ติดต่ออยู่ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ เป็นคลิป DIY นะครับ Do it yourself นะครับทำใช้เองหรือ ทำมันด้วยตนเองนะครับ Do it yourself ทำมันด้วยตนเองครับ DIY ครับปลั๊กไฟ ทำใช้เองนะครับนะ ก็ถือว่าบอกได้หลายๆอย่างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ DIY นะครับก็ ฝากกด ไลค์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนะครับใน Channel B ปิยะนะครับ B ปิยะนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ